คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ชุด Child's Play ทั้งหมด Child's Play ภาพยนตร์สยองขวัญแนวไล่เชือด ที่มีตุ๊กตาแสนน่ารักและทรงเสน่ห์เป็นตัวชูโรง แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความน่ารักนั้น มันกลับแฝงไปด้วยความอันตราย และมันก็พร้อมที่จะไล่ล่าคุณอย่างบ้าคลั่ง และในรายการ Horror Characters The 13 นั้น HRD Horror Document ก็จะขอนำทุกท่าน ย้อนประวัติเรื่องราวความเป็นมาของฆาตกรตุ๊กตาสุดโหด และเบื้องหลังของงานสร้างของหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญไล่เชือด ที่มีเทคนิคเยอะที่สุด อย่าง Child's Play กันครับ Curse of Chucky ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี 2013 เล่าเรื่องราวของนิก้าเพียส หญิงสาวที่เป็นอัมพาตครึ่งร่าง ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังโต ร่วมกับซาร่าแม่ของเธอ แต่ทว่าคืนนั้น ซาร่ากลับได้รับตุ๊กตากู๊ดกายนามว่าชักกี้ มาจากไปรษณีย์ปริศนาอย่างลึกลับ และคืนนั้นซาร่าก็ได้เสียชีวิตลง ตำรวจสรุปคดีว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งนิก้าก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ และเธอก็ได้ต้อนรับการกลับมาเยี่ยมเยียนจากพี่สาวของเธอ อย่างบาร์บ เอียน สามีของบาร์บ และอลิส ลูกสาวของพวกเขา โดยที่นิก้าได้ให้ตุ๊กตากู๊ดกายเป็นของขวัญให้แก่อลิส โดยที่เธอไม่รู้เลยว่ามันจะนำพาอะไรมาสู่ครอบครัวเธอ ชักกี้เริ่มแผลงฤทธิ์ต่างๆ นานา แอบลอบฆ่าคนในบ้านไปทีละคนสองคน นิก้าที่เก็บความสงสัยไว้ในใจ หลังจากที่พวกเขานั่งดูวิดีโอเก่าของแม่ ซึ่งเห็นชายแปลกหน้าผมยาว ที่พวกเขาไม่รู้จักร่วมเฟรมอยู่ด้วย นิก้าพยายามค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต และพบบทความเกี่ยวกับการฆาตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับตุ๊กตากู๊ดกายตัวนี้ แอนดี้บาร์เคลย์และชาลส์ลีเลย์ ตอนนี้ชักกี้เริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริง เปิดเผยรอยแผลเป็นที่ถูกเย็บโดยทิฟฟานี่ และไล่ล่าฆ่าทั้งบาร์บและเอียนอย่างบ้าคลั่ง มันได้จับอลิสไปซ่อน และต่อสู้อยู่กับนิก้าอยู่นานสองนาน ก่อนที่นิก้าจะเพลี่ยงพล้ำและถามหาเหตุผลในการลงมือครั้งนี้ของมัน ชักกี้เล่าว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้ ไม่ใช่ เขาอธิบายผ่านเหตุการณ์ในอดีตว่า ในตอนที่เขายังเป็นชาลส์ลีเลย์ตัวเขานั้นเป็นเพื่อนกับครอบครัวของเธอ และหมกมุ่นอยู่กับซาร่า เขาชอบเธอมาก ชาลส์ได้ฆ่าพ่อของนิก้า และลักพาตัวซาร่าขณะที่เธอยังตั้งท้องนิก้าอยู่ ในขณะที่ซาร่าถูกคุมขัง ชาลส์ก็นำดอกไม้หลายสิบดอกมาให้เธอ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ซาร่าชอบ และเลี้ยงดูปนข่มขู่ซาร่าอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าเมื่อตำรวจรู้ที่ซ่อน ชาลส์ก็โทษว่าเป็นฝีมือของซาร่าที่บอกตำรวจ ก่อนที่จะซวบท้องเธอไปหนึ่งที นั่นมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นิก้าเป็นอัมพาตที่ขา ก่อนที่เขาจะหลบหนีไป ซึ่งตำรวจคนที่ไล่ล่าเขาไป ก็คือนักสืบไมค์นอริส ก่อนที่เขาจะหลบหนีเข้าไปยังร้านตุ๊กตาของเล่นกู๊ดกาย และเกิดเป็นเหตุการณ์ในหนังภาคแรก นิก้าพยายามเยาะเย้ยชักกี้เรื่องที่เขาไม่สามารถฆ่าแอนดี้บาร์คเล่ได้ นั่นมันทำให้ชักกี้หงุดหงิดอยู่ไม่น้อย ทั้งคู่สู้กันไปมา จนกระทั่งตำรวจได้เข้ามา และพบว่านิก้าถือมีดเปื้อนเลือดอยู่เพียงลำพังในลิฟต์ ในขณะที่ชักกี้นั่งนิ่งทำหน้าไม่รู้เรื่องอยู่ที่มุมห้อง และมีศพอยู่เกลื่อนบ้าน นิก้าถูกศาลพิจารณาคดี พบว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรม และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลโรคจิต ทิฟฟานี่ได้โผล่มาและนำร่างของชักกี้หลบหนีไป ชักกี้ได้ตรงไปหาอลิสที่ตอนนี้อาศัยอยู่กับยาย เพื่อที่จะพยายามเข้าร่างของเธอ และใช้ให้ทิฟฟานี่ส่งตัวมันเองไปหาคนคนหนึ่ง คนที่มันมีปมฝังใจด้วยมากที่สุด แม่นแล้ว ชายคนนั้นก็คือแอนดี้บาร์คเล่ที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และก่อนที่มันจะซวบแอนดี้ก็กลับโดนแอนดี้ตลบหลัง ด้วยการยิงสวนไปที่หัวจนขาดกระจุย สะใจคนดูไปตามๆกัน Curse of Chucky ภาพยนตร์แนวไล่ฆ่าที่ออกฉายในปี 2013 เขียนบทและกำกับโดยดอนแมนซินีผู้ปลุกปั้นแฟรนไชส์นี้มากับมือ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตัวหนังแค้นฝังหุ่น ไม่ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ถูกส่งตรงลงตลาด DVD แทน Curse of Chucky เป็นการกลับมาสู่ต้นฉบับของแฟรนไชส์โดยนำองค์ประกอบของความสยองขวัญที่ตรงไปตรงมาที่มีอยู่ในภาพยนตร์ Child's Play ภาคแรกกลับมา รวมถึงรูปลักษณ์คลาสสิกของชักกี้ ดอนแมนซินีและเดวิดเคิร์ชเนอร์พยายามพูดคุยกันถึงเรื่องการ reboot แฟรนไชส์ของชักกี้ที่ในตอนนั้นเนื้อหามันออกทะเลไปไกลจนแทบจะกลูไม่กลับแล้ว และพยายามที่จะทำให้หนังภาคใหม่ กลายเป็นหนังสยองขวัญที่เข้ารูปเข้ารอย เหมือนอย่างที่ภาคแรกเคยทำไม่ใช่หนังตลกสยองขวัญแบบ2ภาคที่ผ่านมา จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้สร้างเรื่องราว soft reboot ขึ้นมา โดยยังยึดโครงเรื่องจากหนังภาคแรกอยู่ เพื่อย้อนอดีตให้ดูว่าทำไมชาลส์ลีเลย์ถึงโดนไล่ล่า และโดนฆ่าในคืนคืนนั้น พร้อมกับยังได้แบรดเดอริฟกลับมาให้เสียงชักกี้อีกครั้ง พร้อมกับนักแสดงนำคนใหม่ของแฟรนไชส์อย่างฟิโอนาเดอริฟลูกสาวแท้ๆของแบรดเดอริฟมารับบทนิก้าเพียสหญิงสู้ชีวิตคนใหม่ของเรื่อง รวมทั้งยังได้อเล็กซ์วินเซนต์กลับมารับบทแอนดี้อีกครั้ง ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำกันในช่วงปี 2012 และทางค่ายก็ได้ส่งหนังเรื่องนี้ลงสู่ตลาดวิดีโอในอเมริกา ตามด้วย DVD และ Blu-ray Disc ไปอีกทั่วโลก และทำรายได้ไปมากกว่า 3.8 ล้านจากการขาย DVD Cult of Chucky เล่าเรื่องราว 4 ปีต่อมา หลังจากที่แอนดี้เป่าสมองของชักกี้และจับมันทรมานอยู่หลายปี มันเป็นทั้งเพื่อน คู่รักคู่แค้น และที่ระบายอารมณ์ของเขา ทางด้านของนิก้าเพียสที่ตอนนี้อยู่ในสถานพยาบาลจิตเวชหลังจากถูกชักกี้ใส่ร้ายในข้อหาฆาตกรรมครอบครัวของตัวเอง ตอนนี้นิก้าเชื่อว่าเธอต้องรับผิดชอบต่อการฆาตกรรมในครั้งนี้ และชักกี้ก็เป็นเพียงอาการทางจิตของเธอ ดร.โฟลีแพทย์ของนิก้าได้ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชที่มีความปลอดภัยปานกลาง ที่นั่นมันทำให้เธอมีอิสระมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่วายพบเจอกับตุ๊กตากู๊ดกายอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันถูกส่งมาหลายตัวจากหลากหลายแห่ง และมันก็เริ่มที่จะลงมือฆ่าคนไข้ หมอและพยาบาลที่นั่นไปเรื่อย จนนิก้าค้นพบว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เพราะชักกี้มันค้นพบวิธีแยกวิญญาณมาจากอินเทอร์เน็ต นั่นมันทำให้ตอนนี้มันสามารถแยกร่างได้หลายร่าง ซึ่งอลิสก็คือหนึ่งในร่างคนของมัน แต่น้องดันมาถูกฆ่าตายเสียก่อน นิก้าเสียใจเป็นอย่างมากจนแทบใจสลาย แอนดี้ที่รู้ข่าวได้ตรงมายังโรงพยาบาล เพื่อพยายามที่หยุดยั้งเรื่องบ้าบอคอแตกนี้ แต่ทว่าก็ช้าไป แอนดี้จัดการชักกี้ได้เพียงแค่ตัวเดียวจาก 3 ตัว และหนึ่งในนั้นก็ได้แบ่งวิญญาณเข้าไปยังร่างของนิก้าจนสำเร็จ ตอนนี้นิก้าเพียสกลายเป็นชักกี้เรียบร้อย และจัดการขังแอนดี้ไว้ในห้องผู้ป่วย มันได้เดินทอดน่องออกมาพับกบทิฟฟานี่ที่รออยู่ด้านนอก ซึ่งทิฟฟานี่ก็สามารถแยกวิญญาณได้เหมือนกัน ทั้งหมดขับรถออกไปพร้อมกับหัวเราะอย่างเสียสติ หน้าบ้านของแอนดี้ ตอนนี้ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาตามคำเชิญที่แอนดี้ส่งไป และคนคนนั้นก็คือคลาย พี่เลี้ยงบุญธรรมของแอนดี้ที่กลับมาสานต่องานของน้องชายให้สำเร็จ Cult of Chucky คือภาพยนตร์ภาคต่อลำดับที่ 7 ของหนังแค้นฝังหุ่นที่ออกฉายในปี 2017 เขียนบทและกำกับโดยดอนแมนซินีและเหมือนดังเช่นภาคก่อน หนังภาคนี้ก็ยังคงไม่ได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ แต่ถูกส่งตรงลงตลาด DVD แทน หลังจากที่ Curse of Chucky ออกฉาย ดอนแมนซินี เจนนิเฟอร์ ทิลลี่ และฟิโอนา เดอลิฟ ก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะมีภาคที่ 7 ของชักกี้ออกมาอย่างแน่นอน ดอนแมนซินีได้บอกว่าเขาต้องการใช้แนวคิดเรื่องชักกี้หลายตัวมาโดยตลอด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ รวมไปถึงแนวคิดที่อยากจะให้ตัวละครเอกผู้หญิงโดนใส่ร้ายโดยชักกี้ และไปจบลงที่โรงพยาบาลบ้า เหมือนอย่างที่เขาเคยอยากทำใน Child's Play 2 และในที่สุดเขาก็ได้ใช้แนวคิดพวกนี้ในอีก 26 ปีต่อมา อีกทั้งตัวหนังยังมีการตัดเนื้อหาในส่วนที่ตัวละครพูดถึงเกลนและเกนด้าอีกด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะเก็บมันเอาไว้ใช้ในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าเหมือนกับเส้นทางก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เนื่องจากหนังถูกเผยแพร่โดยตรงไปยังตลาดวิดีโอ ผ่านบลูเรย์และ DVD และทำรายได้ไปเพียงแค่ 2 ล้านเหรียญจากยอดขาย Child's Play ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี 2019 เล่าเรื่องราวในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี บริษัท Claslan Corporation ได้เปิดตัวบัดดี้กลุ่มผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาของเล่นไฮเทคที่จะปฏิวัติวงการ เพราะว่ามันสามารถเรียนรู้และคิดได้ผ่าน AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับเจ้าของไปตลอดชีวิต แต่ทว่าณโรงงานผลิตในเวียดนาม คนงานคนหนึ่งได้โดนดูถูกเหยียดหยามจากหัวหน้างาน เขาจึงแค้นและทำการประกอบตุ๊กตาบัดดี้ตัวหนึ่ง โดยการปิดการใช้งานโปรโตคอลความปลอดภัยทั้งหมดบนชิปก่อนการติดตั้ง หลังจากบรรจุหีบห่อเพื่อจัดส่งระหว่างประเทศแล้ว เขาก็ฆ่าตัวตาย ณ ชิคาโก พนักงานค้าปลีกม่ายสาว คาเรน บาร์เกล่ย์ และแอนดี้ ลูกชายที่มีความบกพร่องทางการได้ยินวัย 12 ปีของเธอ ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่ และเพื่อเอาใจลูกชายของเธอ เธอจึงแอบซื้อตุ๊กตาบัดดี้ตัวหนึ่งจากเจ้านาย ซึ่งถูกลูกค้านำมาคืนด้วยราคาที่ถูกมาก และนำมันกลับไปให้แอนดี้ และก็แน่นอนแหละว่าตุ๊กตาตัวนั้นคือตุ๊กตาตัวที่โดนปิดระบบรักษาความปลอดภัย และได้ตั้งชื่อตัวเองว่าชักกี้ พร้อมกับผูกพันกับแอนดี้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไป มันก็ได้เริ่มคลั่งทำร้ายทุกคนที่เข้ามาประสงค์ร้ายกับแอนดี้ รวมไปถึงคลั่งจนเอาไม่อยู่ พยายามฆ่าทุกคนโดยเฉพาะแอนดี้ ทีนี้เราว้าวุ่นอีกรอบเลย ทั้งคาเรน แอนดี้ และเพื่อนของเขา ก็ได้ร่วมมือกันหยุดความบ้าคลั่งของตุ๊กตาตัวนี้ลงได้สำเร็จ Child's Play เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ออกฉายในปี 2019 กำกับภาพยนตร์โดยลาส เคลปเบิร์ก เขียนบทภาพยนตร์โดยไทเลอร์ เบอร์ตัน สมิธ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการนำภาพยนตร์ที่มีชื่อเดียวกันในปี 1988 กลับมาสร้างใหม่ และเป็นการ reboot แฟรนไชส์ Child's Play อย่างเต็มรูปแบบ ทีมงานและนักแสดงก็ถูกเปลี่ยนใหม่ยกชุด เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวที่ถูกคุกคามโดยตุ๊กตาไฮเทคที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง และต่อมาก็ได้กลายมาเป็นศัตรูและอาฆาตแค้นกับเจ้าของ แผนการสร้าง Child's Play ฉบับรีเมคเริ่มขึ้นในช่วงต้นปี 2010 ก่อนที่ Curse of Chucky จะเริ่มมีการพัฒนา โดยที่ Brad Dourif เตรียมกลับมารับบทบาท Chucky อีกครั้ง แต่ต่อมาก็ได้ถูกยกเลิก ต่อมา Metro Goldwyn Mayer ได้ประกาศการพัฒนา Child's Play ฉบับรีเมคในเดือนกรกฎาคมปี 2018 โดยที่ทุกอย่างแตกต่างจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ต้นฉบับทั้งหมด ตั้งแต่ผู้กำกับ คนเขียนบท ทีมงาน นักแสดง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแบรด เดอริฟที่ถูกถอดออกจากการให้เสียงชักกี้ และได้มาร์คแฮมเมลมารับหน้าที่พากย์เสียงชักกี้แทน Child's Play เข้าฉายในสหรัฐอเมริกาในเดือนมิถุนายนปี 2019 และทำรายได้ทั่วโลกไป 45 ล้านดอลลาร์ เทียบกับงบประมาณ 10 ล้านดอลลาร์ และเต็มไปด้วยคำวิจารณ์ระดับกลาง ที่หลายคนเห็นพ้องต้องกันว่า ก็สยองและบันเทิงดี แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกใหม่ และถ้าหากเพื่อนๆ อยากติดตามข้อมูลของเหล่าตัวละครสยองขวัญที่ชื่นชอบ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เผชิญหน้ากันอีกหลายตัวต่อจากนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ทันต่อการรับมือกับเหล่าตัวละครสยองที่กำลังจะตามมาอีก และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ